สวัสดีนะ เอฟ ซี โอ้ดูสภาพอือหือฝุ่น บ้านผมนี่มีแต่ฝุ่นเลยพี่น้องเลย นะครับผมก็มาจากซื้อ นะของเอาไว้ให้ลูกนะ เอฟ ซี แล้วก็ซื้ออะไรที่ ส่งท้ายเนาะวันนี้นะเลี้ยงฉลองใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ นะครับเลี้ยงฉลอง
อีกนาทีนะฮิวนาที
<coughs> ซื้อขนมไปให้ลูกนะ เอฟ ซี เพราะว่าเราจะไป ทำงานกันแล้วนะครับเราก็เลยไปซื้อพวกขนมนมเนยเอาไว้ให้ลูกกิน นะครับแล้วก็ โอ้ดูหน้าบ้านนี่ขยะว่อนเลยนะ เอฟ ซี เดี๋ยว ให้เขาทำความสะอาดให้
ยาย ตาเลียบเป็นนางคิดจ้างพวกหัวหอม
อืม
เรียบแซดอ่าเดี๋ยวยาย
นี่ก็เนื้อนะ เอฟ ซี ซื้อเนื้อมา ซื้อเนื้อไว้ให้แม่ไปทำลาบนะ วันนี้กินข้าวแล้วก็จะเดินทางไป รวมตัวกันที่บ้านน้องปอนเลยนะครับ วันนี้ใน เอฟ ซี ท่านนะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ นะถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ <coughs> อยู่แม่ทำกับข้าวอะไรนะวันนี้
ไปเปิดแกยิ่งกว่าแข้ง
โอ้แม่แกงเห็ดกระด้างใส่ปลาเข็ง นะ เนื้อ
สดที่เหนือเดี๋ยวเราไปเทตู้เย็นนะ
เออสดนะ เนื้อสดนะ วันนี้ตำอะไรอยู่ไม่รู้นะพี่น้อง
ตำเห็ดแก่เห็ดบด
อันนี้คือเห็ดใน เอฟ ซี อร่อยนะเห็ดแก่ หรือเห็ดบดนะพี่น้อง เอาไว้กิน แกงใส่หรือปลาหมอ นะครับมันเป็น ของที่หากินยากนะพี่น้องเอ้ย นี่พ่อกำลังตำอยู่ นะครับอันนี้เป็น
เอาไปเที่ยววิล <coughs> ดูจำปาดงเที่ยววิล กกอกตะเลียไปเที่ยวพี่ ผมต่อยไง
เห็ด
เออเออจุ่มเก๋ๆไป
เดี๋ยวถ้าเห็นเห็ดอันนี้เดี๋ยวจะซื้อมา
เออ
เห็ดบดนี่ไม่ค่อยมีเนาะแถวนี้นะ
เออ
หายากนะ เอฟ ซี ถ้าเกิด
มันจะตุดตะเลียไปลง
ถ้าเกิดผมเห็นเดี๋ยวผมจะแวะซื้อมาฝากนะ เห็ดบดนะเอาไว้กิน
ยะ
นี่นะครับ เอามาตำๆแบบนี้แล้วก็แกงนะพี่น้อง นะเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวช่วงเช้าทาง ไปเลยเดี๋ยวก็ฝากอาหลงแล้วก็ลูกชายนะเอาไว้กับ ตายาย
มันจันกูที่บ้านนะมันเชื่อเลย
ฮะ
เจอแล้ว
อีบืนบานาอีก
อืมเจอไปไปหนัก
สรุป
ชอบคันอติกึกกึ่งบ่
สรุปวันนี้ต้องให้จ้างเพิ่มอีกสองคนบ่
อืม
โอ
อืมไปอายกับพี่ก็ซึ่ง
้ วันนี้จะ ให้จ้างเพิ่มอีกสองคนใน เอฟ ซี
เยอะแล้วเลาะลมมา
เออ จ้างเพิ่มอีกสองคน
หูดอกเออเออตะโรอันเลอนึงบักสร้าง อันกะบุญดื้ออันกะบุญอะกี้
อันเอิดในอันมีความอบอุ่นอยู่ลำพี่พอแล้วพอบุญเงียบเงาแล้วเอิดจะเหมาะกับมือที่ไหนล่ะ
อืม กี่จังอันซึม
อันเอิดตังกว่าในละจบ
บางทีก็มันกุยเรื่อยเด้อตัวไหนไงกี่ แต่
เอิดตังแวะไปในละเจอ
อืม
บักสร้างมารังภาษาอย่างกี้
อันมีความอบอุ่นกี่ก่อนเจ้ากับไปตุ้มโฮมเลยไปอยู่อยู่ในแหละ
ตัวไหน
กี่
อืม
ละดีเลยอัน
เตะกี่มันก็เอิด อันเอิดใน
ก็
เทียบ
ที่จบ
บอลองเทียมแบบนี้พอลองตาอัน
ร่องบ่ร่องก็ตามมุงในมุงขึ้นมุงใน ไปลองก็
สรุปใน เอฟ ซี ทุกท่านนะก็ลูกชายเพื่อนอยากจะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ปกตินะถ้าใครได้ดูคลิปของผมนะ ลูกจะไม่เคยออกจากบ้านเลยแม้กระทั่งบ้านของไดจังกึมเองที่เขาไปอยู่
ดูรอบ
เขาไม่เคยออกจากบ้านไปไหน
อันคือคลิปในพระโลกเออใน
นะ
เออในมีความสุขมีความอบอุ่นของอัน
เดี๋ยวจะบอกให้ลูกชายใน เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวผมจะบอกให้ลูกชายเนี่ย เอ่อถ่ายคลิปลงลง YouTube นะ เดี๋ยวให้แดนยังกึมบอกให้ถ่ายคลิป อยู่เล่นกับเพื่อนๆนี่แหละถ่ายลง YouTube นะครับเพราะว่าเขามีช่องของเขานะพี่น้อง นะครับเมื่อคืนผม อ่า ปล่อยลิงก์ช่องของลูกให้ดูให้ เอฟ ซี ไปกดติดตามน่าจะถึงพันละมั้งตอนนี้ ว่าเห็นคนหลายๆคนคอมเมนต์บอกว่าไปติดตามแล้วนะครับ ก็สรุปนะลูกอยากอยู่ตรงนี้ใน เอฟ ซี เท่าที่สังเกตพฤติกรรมนะ ปกตินางจะไม่ค่อยออกจากบ้านนะครับ ไม่ค่อยออกจากห้อง
เรา
นะ
จะมีเจนโร
มาอยู่ตรงนี้ออกมานอนเปออก ออกมาอยู่ข้างนอกมากกว่าในห้องแสดงว่า
อย่าว่าต้องจะอีกไป
ตรงนี้ชอบนะปกติจะไม่ออกมากินข้าวกับพ่อแม่นะ นะครับปกติจะอยู่คนเดียว นะครับอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าเมื่อวานก็ปั่นจักรยานไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็ไปหาตกปลาตกอะไร ก็ถือว่าแสดงว่านางอยากอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตรงที่ปลอดภัยสำหรับนาง เพราะอยู่บ้านแดจังกึมไม่ไม่กล้าออกจากบ้านแต่ก่อนพี่ชายแดจังกึม นะเห็นหน้าปุ๊บขอเงินอย่างเดียว ว่าผมเนี่ยเวลาผมให้เงินเนี่ยผมจะให้ลูกชายเป็นคนเก็บเงินเอาไว้ผมจะให้ทุกเดือนเดือนละสองสามพัน ให้ลูกแล้วก็ลูกก็จะเก็บไว้ พอลูกออกมาจากห้องเห็นหน้าพี่ชายเดยังกึมขอแต่เงินด้วยสันเพิ่นก็เลยไม่อยากออกจากห้องนะเพิ่นเล่าให้ฟังนะ เออเปิดประตูออกมาเห็นหน้ากันปุ๊บขอเงินหน่อยว่าสัน นะครับเพิ่นก็เลยไม่อยากออกจากห้องไปไหน
เลยเหรอ
นะครับ
อะไรเนาะ
พอมาอยู่
แล้วให้อะไรอยากบุกดิ
มาอยู่ ไปอยู่ที่ห้วยน้ำเที่ยงมันก็ไม่รู้จักใครใน เอฟ ซี
เยอะแล้ว
ก็ไม่รู้จักใคร พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ นะนางออกไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าตอนแรกที่มาอยู่ก็คืออยู่บ้านหลังนี้ก่อนที่จะมีบ้านสองหลังใน เอฟ ซี นะมาอยู่หลังนี้ก่อนนะครับมันก็เลยคุ้นเคยกับเพื่อนๆนะวัยเดียวกันนะครับ
นั่งที่เส้นเอ้ย
นี่ในเอฟซีท่านนะ
ความผิดก็กิน
โอ้โห
กินแล้ว เออไอ้บุระหาวุฒิลำหำเลย ที่บ้านนะเอาไว้เออกินเยอะ
สรุปพ่อขอให้จ้างให้อีกวันหนึ่งวันนี้ เอาอีกสองคนวะ
อืมว่าก่อน
สองคนก็ห้าร้อยบาทเนาะ สองคนก็ห้าร้อยบาทเดี๋ยวก็จ้างก็จ้าง นะ ก็กับข้าวก็เอาเนื้อเลยแหละต้มเนื้อต้มอะไรให้กินแหละ
เดี๋ยวมีนะมันดักเจอแล้วก็ขอ
ที่แรกกี่จะแก่กี่เจอ
อ่า เออ
มันมีปัญหา
สรุปก็วันนี้จ้างให้อีกหนึ่งวันในสี่เป็นสองคนเมื่อวานจ้างไป ไม่เสร็จนะเมื่อวานเหลืออีกนิดเดียวไม่เสร็จ วันนี้ถ้าไม่จ้างอีกก็เกี่ยวกันเองก็น่าจะไม่เสร็จอีกอาจจะมีอีกวันหนึ่ง
ก็ตั้งตู้สรถไปที่หมอเฮ้ย
นะครับ ตู้ดงตู้ อะไรดึง ก็ จ้างวันนี้ในฟิวท่านนะ จะได้เสร็จ นะครับเสร็จตรงนี้แล้วมีตรงไหนอีกนี่หมดหรือยัง
เออนะ
หมด แล้วก็นาปรังอีก
อืม มันจะเอามาเออนี่ ละ มันจะเอาเย่
นี่ใน เอฟ ซี ท่านนะ
ทำโชคปลาไปนำมาเฮปลาโวย
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ